สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูการแต่งลูกของสวนอินทผลัมกวางทองฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับลุงกันเลยนะครับผม สวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับลุงกำลังจะทำอะไรครับวันนี้
จะแต่งลูก
ครับแต่งลูกมีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
แต่งลูก ที่จะเรื่องแต่งลูกเราก็ต้องดูลูกถี่
ลุงอธิบายหน่อยไหมครับ
มันถี่เกินเราก็ต้องเอาออกนะเนี่ย เราต้องการให้มันห่างแต่แต่งเนี้ย นี่เอาออกอันนี้เอาออก นี่ก็เอาออก ไม่ให้มันใกล้กันให้มันห่าง
ก็คือก้านหนึ่งนี่
ก้าน
เหลือไว้ประมาณกี่ลูกอะครับ
ประมาณสิบ สิบลูก
โหจากเยอะๆแบบนี้นะครับ
ครับ สิบลูกถึงสิบสองลูกเนี่ยจะเหลือประมาณ
นี่
ทีนี้พอโตลูกมันจะเบียดกันใช่ไหม
อ่าพอลูกมันใหญ่ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้า ถ้าโตโตขึ้นมาลูกจะเบียดกันขาดลูกก็จะเล็ก
อ่า
ลูกมันเหมือนไม่สมบูรณ์อ่ะ ลุงจะออกที่เสียออกเลยเห็นไหมห่าง
ครับ
แต่งนี้แล้วออกเนี่ยนี่ออก บิดถึงนี้ออก
อันนี้คือเอาออกยังไงก็คือถ้ามันเบียดกันนี่ก็คือดึงออกไปเลยลูก
ดึงออกไปเลยบิดออกไปเลยดึงออกตรงๆไม่ได้ต้องบิดออก
อ๋อต้องบิดออกครับ
อ่า หมุนออก นี่ก็สิบกว่าไม่แน่คือก็ไม่ถึงสิบ นี่คือผสมไม่ติดเห็นไหมที่ลูกผสมไม่ติด
นะครับ
อันนี้คือไม่ไม่ติด มันจะ
อ๋อ
มันจะแฝดอย่างนี้คือไม่ติดแหละ
นี่คือลูกผสมไม่ติดมันจะเป็นเหมือนลูกแฝดนะครับ
อ่า ลูกแฝด
อ๋อ
แล้วก็ต้องเอาออกทั้งหมด
อันนี้ก็เอาออกเลยใช่ไหม
ออกเนี่ยดูนี่มันถี่เกินไปไหมมันถี่
ครับ
ขนาดเล็กขนาดนี้ยังเบียดได้ไหมพอโตขึ้นมันต้องเบียดนี่เรียกออก
อ่าฮะ
เนี่ยที่ เอาออกสองสามลูกเว้นได้สองลูกเนี้ยลูกเล็กนี้ก็ออก นี่อย่างนี้ก็อันนี้ก็ เจ็ดแปดสิบลูกพอดี
คือก้านหนึ่งก็เหลือไว้ประมาณ
อ่าประมาณสิบละสิบ
ประมาณสิบลูก
สิบกว่านิดหน่อยถ้าเรารู้สมบูรณ์แล้วก็แบ่งเอาไว้เยอะหน่อยถ้าไม่สมบูรณ์
ครับ อยู่ที่การสั้นการยาวด้วยไหมครับ
ก้านเราจะตัดทิ้งไง ถ้ายาวเกินไปเราจะตัดทิ้งเหลือให้สั้น
อ๋อ
นี่ก็เอาออก อย่างนี้ยิ่งยิ่งไม่ได้เลยละเล็กรีบหมดเลยมันไม่รีบลูกมันจะเล็กมาก อันนี้คือแต่งแล้วนี่ เห็นไหม
นะครับ
อันนี้ไม่ได้แต่ง
อ่าข้างล่างไม่ได้แต่งข้างบนแต่งแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือจะจะออกห่างกันเยอะเลย
ห่างกันเยอะเลยพอต่อไปพอพอโตขึ้นมามันก็จะเบียดกันอยู่ดี
อ๋อครับพอลูกมันใหญ่ขึ้นมันก็จะเบียดกันอีกใช่ไหม
นะ อ่าใหญ่ครับมันจะเบียดมันจะติดกันพอดี
อันนี้ลุงที่ลุงแต่งไปแล้วนี่คือไม่มีการแต่งอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไม่แต่งแล้ว
อ๋อก็คือจบเลยใช่ไหมครับ
ถ้าอย่างนี้นะถ้าโตขึ้นลูกก็จะเบียดทั้งที่สายขาดเลยมันแน่นจัดมันจะขาด
เอ่อ ก็คือมันเยอะเกินใช่ไหมครับ
เยอะเกิน
อ๋อมันก็ยากอยู่เนาะ
ยากพอพอสมควร
<laughs>
<laughs> แต่แต่หาความรู้เข้าใจกับเขาพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยที่ลุงแกออกใช่ไหม เนี่ย ไม่ต้องเสียดายเอาไว้
อืมก็คือทิ้งไปได้เลยไม่ต้องเสียดาย
ทิ้งไปได้ไม่เสียดาย
เพราะ เพราะไว้ก็ ก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
เอา เอาออกมากกว่าเอาไว้อะพูดง่ายๆบางทีสี่ห้าลูกเอาไว้สองลูกอย่างเงี้ย
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยออกมา
เคยมีทำไหมครับแบบเอาไว้แบบทั้งหมดเลยแบบไม่ได้ได้ได้แต่งลูกเลยอะครับ
ไม่ไม่เคยครับแต่ก็ดูพอลูกโตกว่านี้หน่อยมันจะเบียดกันขาด
อ๋อไม่เคย มันก็เบียดกันแล้วยังไงเราก็ต้องเอาออกอยู่ดีใช่ไหมครับ
เบียด ต้องออกคือมันจะขาดเองขาดได้อัตโนมัติมันเบียดกันโตๆขึ้นมาเบียดมันขาด
อืม ครับ
สายสายมันจะขาด แล้วก็ลูกลูกคงไม่สมบูรณ์ขนาดเอาไว้เยอะลูกยังเล็กเลย
อ่าฮะ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ไม่ง่ายหรอกมานั่งอยู่ต้องทำ
เนาะกว่าจะได้กินจะได้เก็บเกี่ยว
ก็จะได้เจ็บเกี่ยวใครว่าไม่ <laughs> พูดว่ายากก็ไม่ยากหรอกนะแต่ก็ไม่ง่ายหรอก
ครับ แต่เราต้องมีเวลาให้มันนะเนาะ
มัน ต้องมีเวลา ทำจริงๆถ้าทำเยอะก็ต้องมีคนงานเยอะทำงาน
อืม
แต่ทำอย่างนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ไม่ต้องคนงานก็ทำสองตายาย
ครับ สองคนตายาย
นี่ อืมพอพอ พอแต่งลูกแต่งอะไรเขาจะมาช่วย
ครับ
นี่
โอ้เราต้องมาเด็ดทีละก้านละก้านโอ้โห
ทีละก้านทีละก้านต้องดูทีก็หลงเหมือนกัน
ครับแล้วจันเอ้ยแล้วต้นหนึ่งไม่รู้กี่จันเข้าไปเลยโอ้โหนั่งเด็ดอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับ
เป็นเดือนอะทำเป็นเดือนถ้าขนาดเนี้ย
โอ้วันนี้ใครว่าแพงก็ให้เขาไปเถอะครับโลละสองร้อยก็ให้เขาไปเถอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ไม่ ไม่เรื่องง่ายหรอกพูดจริงๆเช้าต้องมาดูด้วงแต่เช้าเช้าก็มาแล้วดูด้วงแต่เช้า
กว่าจะได้เก็บเกี่ยวจะได้กิน ครับ
ได้ยินข่าวสวนหนึ่งเขาปลูกไว้พันต้นนะเขาว่าเมื่อวานนี้ ไปสั่งถุงกระดาษเขาเขาพูดให้ฟัง
ครับ
บอกปีที่แล้วนี่ล้มทีเดียวสองร้อยต้นอย่างนั้น
โอ้โห คือ
พอด้วงเข้าไง
ด้วงกินเขาไม่ได้ใช้ยาใช่ไหมครับ
เขาก็ไม่ได้ใช้ยาแล้วเขาไม่รู้ว่าด้วงมันเข้าแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนของลุงที่สองสามต้นเนี่ยลุงก็ไม่ได้รู้ว่ามันเข้าเราลุงดูทุกวันแล้วไปดูโคนไง
เออ ครับ ครับ
เราดูแต่ด้วงแรดด้วงงวงช้างมาเราไม่รู้
เออ
งวงงวงช้างเข้าเงียบ เข้าจะกินข้างในไข่ ไข่อยู่นั้นนั้นลูกออกลูกในนั้น ต้นหนึ่งเป็นพันตัว
เออ โอ้โห
ทีนี้มันออกมา มันพอต้นแก่มันก็ก็บินออกมาต้นอื่นใช่ไหม
ครับ
ออกมาต้นอื่นมาเข้าไปเรื่อยๆทีนี้ไม่รู้เจ้าของสวนไม่รู้
โอ้โห โอ้นี่ก็น่าเสียดายเลยนะครับ
เสียดายแล้ว
กว่าจะใช้กว่าจะใช้เวลาปลูกได้
สองร้อยต้นนี่ปลูกมาสองสามปีนี่เป็นลงทุนไม่รู้เท่าไหร่นะ
นั่นเลยครับ
แต่เขาสวนเขาใหญ่เขาเป็นพันต้นไง
ครับ อืม แต่ก็เสียดายอยู่ดีอะนะครับ
เสียดายอยู่ดีเนี่ยต้นเดียวก็เสียดายของลุงตายไปต้นหนึ่งลุงเสียดายเลย
ครับ เออ
ลุงก็ไม่รู้เข้าไปกินล้มจนตายล้มต้นหนึ่ง
ครับ เอ่อมี เอฟ ซี เขาแนะนำมาเขาบอกว่าให้ใช้เมทาไลเซียมอะครับพ่นรอบต้นมันเป็นสารชีวภาพ
ครับ นี่ ฐานที่เมทาเซียมใช่ไหม
ใช่ครับเขาว่ามันได้ผลว่างั้นผมก็ไม่
อืม
เอฟ ซี เขาบอกมา <laughs> ผมก็ไม่รู้หรอกครับ
เมทาเซียมโอ้เดี๋ยวจดไว้ให้ลุงหน่อยลุงจะเราดูหน่อย
ครับ
จำไม่ได้แล้วลุงพี่ลืม เอาจะถ่ายนานไหมแค่ดูแค่รู้นี่ก็พอแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้ทำอย่างอื่นเนาะ
ครับได้ครับผม นี่อย่างนี้ก็ต้องเอาออกอีกใช่ไหมครับลุงครับ
เอาออกออกนี่ฮะที่น้องนี่เอาเอาออกเลยนี่ ไม่ต้องเสียดายเนี่ย
คือลูกมันใหญ่ประมาณแค่ไหนครับ ที่ลุงต้องมาเด็ดแต่งแต่งตัดแต่งลูก
อายุเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งใช่ไหมครับ
อ่าเดือนครึ่งประมาณ
ก็ก็สามารถมาดูแล้วแต่
ประมาณสี่สิบสี่สิบห้าวัน
ตัดแต่ง อ่า
ประมาณสี่สิบห้าวันเดินมาดูแต่งแหละ
ครับผม
ถึงสองเดือนที่แต่งได้อยู่แต่งแต่ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว
อ่า
ถ้าสองเดือนลูกมันจะโตกว่านี้เบียดกันก็บิดยากกว่านี้หน่อยนึงมันเบียดกันแล้วนะ
ครับ อันนี้คือแต่งไปแล้วก็คือจบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วแล้วรอ
อันนี้ก็เลย
รอห่อถุงอย่างเดียว
รอห่อ ครับ
ทางถุงมาห่อ
อ่านี่นะครับท่านผู้ชม นี่คือการแต่งลูก อันนี้แต่งแล้วนะครับ ก็คือเหลืออยู่หน่อยเดียว
ออกเยอะออกนะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณลุงครับที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตัด
ครับครับ
การแต่งลูกอินทผลัม
แต่งลูกครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ